สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับติดซีรีส์กันอีกแล้วนะ วันนี้ติดซีรีส์จะมารีวิวหนังเรื่อง Bird Box ค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือมองอย่าให้เห็น ยังไงเพื่อนๆไปเริ่มดูรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันมากๆเลยนะคะ หนังเนี่ยจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมาโลลี่นะคะ มาโลลี่เป็นสาวท้องแก่ที่ต้องเผชิญกับความน่าสะพรึงกลัวของการระบาดจากไวรัสพันธุ์ใหม่ ที่ทำให้คนเนี่ยฆ่าตัวตาย โชคยิ่งดีที่เธอได้รับการช่วยเหลือจากคนกลุ่มหนึ่งนำโดยเกรก ชายใจกว้าง ผู้พร้อมเปิดรับผู้ประสบภัยทุกคน ดักลาสสถาปนิกเห็นแก่ตัว ผู้สูญเสียภรรยาที่ออกไปช่วยมาโลลี่พวกเขาเนี่ยอยู่อย่างหวาดกลัวแล้วก็ต้องรักษาพื้นที่มั่นไว้โดยปิดแสงจากหน้าต่างทุกบาน เพราะการมองเห็นเนี่ยอาจจะหมายถึงการต้องจบชีวิตนะคะ Bird Box เนี่ยถือเป็นงานหนังอีกเรื่องที่ Netflix ภูมิใจนำเสนออย่างมาก ส่วนตัวเรามองว่าเรื่องนี้เหมาะกับคนที่ชื่นชอบหนังแนวดราม่ามากกว่าคอหนังแนว thriller ที่หวังจะได้ดูความตื่นเต้นในการเอาชีวิตรอดของมาโรลี่นะคะ ที่สำคัญเนี่ยการนำเสนอตัวละครผู้หญิงที่ต้องเผชิญความโหดร้าย เพื่อก้าวผ่านไปสู่การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยอาจจะทำให้เราดูหนังด้วยความอึดอัดแล้วก็ไม่สบายใจเท่าไหร่นัก เพราะการให้มาโรลี่เป็นคนท้องก็ยิ่งแสดงให้เห็นภาวะที่ผู้หญิงต้องเผชิญกับสารพัดมรสุมชีวิต เพื่อให้กำเนิดชีวิตใหม่ ยิ่งมาโรลี่ต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วเนี่ยยิ่งทำให้เห็นความแข็งแกร่งของผู้หญิงในการเผชิญโลกอันโหดร้ายได้อย่างเห็นภาพ ซึ่งหนังเนี่ยก็โหดร้ายมากพอที่จะโยนอุปสรรคในการเอาชีวิตรอดใส่ตัวละครนะคะ ทั้งการต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตแบบมองอะไรไม่เห็น แถมยังมีคนติดเชื้อไวรัสซ่อนอยู่อีก หรือกระทั่งการที่ต้องใช้ชีวิตหลบภัยในบ้านแบบไม่ไว้ใจใครก็ตามที่มาเคาะประตูบ้าน ยิ่งทดสอบระดับความเป็นมนุษยธรรมของตัวละครได้อย่างหนักหน่วงขึ้นไปอีกซึ่งการมีตัวละครนำเป็นผู้หญิงก็ย่อมได้คะแนนความเห็นใจจากคนดูได้ไม่ยาก แต่ที่ต้องชื่นชมจริงๆ คือการที่หนังไม่ได้ให้มาโรลี่เป็นตัวละครแบนๆ เพราะเธอเองเนี่ยก็มีดีมีชั่วมีด้านมืดที่ต้องเอาชนะเพื่อความอยู่รอดของลูกๆแล้วก็ตัวเธอ โดยจุดที่หนังสร้างความมืดมนสิ้นหวังมากๆ คือการที่มาโรลี่ไม่ยอมตั้งชื่อลูกของตัวเอง เพียงเพราะไม่ต้องการสร้างความผูกพันถ้าหากว่าเธอเนี่ยไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้ รวมถึงหนังยังมีฉากที่แสดงให้เห็นว่าบางครั้งความเมตตาปราณีเนี่ยก็นำมาซึ่งหายนะอันใหญ่หลวงได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าหนังเนี่ยเน้นไปทางดราม่าซะส่วนใหญ่ ก็ส่งผลให้บางฉากบางตอนที่หนังสามารถทำให้มันลุ้นระทึกแล้วก็ตื่นเต้นได้มากกว่านี้ หนังก็กลับทำได้ไม่สุด เรามองว่าจริงๆมันก็แอบน่าเสียดายนะคะ เพราะว่าทั้งๆที่มันอาจจะเป็นจุดที่ช่วยให้คนดูเนี่ยเข้าถึงหนังได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่ถึงอย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าการแสดงของตัวละครอย่างมาโลลี่เนี่ยสามารถชดเชยข้อด้อยของหนังได้จริงๆ แล้วเธอยังสามารถทำให้คนดูเนี่ยสัมผัสได้ถึงความกลัวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องหาทางเอาชีวิตรอด และเรียนรู้ความเป็นแม่ในวิกฤตครั้งนี้ เธอทำให้เราเข้าใจในปัญหาได้อย่างชัดเจน ทั้งการแบกความรู้สึกผิดจากอันเอาตัวรอด แต่ต้องแลกด้วยชีวิตของคนอื่น มันน่าเอาใจช่วยมากเลยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นความน่าสนใจอย่างหนึ่งของหนังเรื่องนี้คือ หนังไม่ได้เล่าเรื่องราวเรียงตามลำดับเวลา เพราะหนังเปิดเรื่องมาเป็นเหตุการณ์ที่แมลอรี่เนี่ยจะต้องปิดตาแล้วก็ออกล่องเรือไปในแม่น้ำนะคะ พลางตัดสลับกับเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น เราว่านี่เป็นจุดที่ทำให้หนังเนี่ยน่าสนใจขึ้นมามากกว่าเดิมเลยนะ สรุปกันเลยดีกว่าค่ะ จุดเด่นของหนังเนี่ยมาจากการสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชม ด้วยการทำให้คนดูไม่รู้ว่าอะไรคืออันตรายที่คืบคลานเข้ามา ไม่รู้จุดประสงค์ แต่หนังเนี่ยวางเงื่อนไขบางประการเอาไว้ให้ผู้ชมได้เข้าใจว่า หากตัวละครในเรื่องไม่ทำตามข้อห้าม จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ เราอยากให้เพื่อนๆไปหาดูกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ชอบหนังที่มีความอึดอัดหรือดราม่าเนี่ย เราคิดว่ายังไงก็ควรจะต้องเลี่ยงหนังเรื่องนี้นะ เอาละค่ะ วันนี้ติดซีรีส์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ สามารถหาดูได้ใน Netflix แล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ